มาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงเมือง ปอมเปกันแล้วพี่น้องคะ นี่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆ เมืองที่ ถูกซากปรักหักพังที่ ถูกซากของภูเขาไฟ ระเบิดใส่ เมื่อ หลายพันปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังหลงเหลือซาก พาพ่อใหญ่มาดูค่ะ <coughs> ยังไม่ได้เข้าไปนะคะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมรอบนอกก่อนว่าเป็นยังไง นักท่องเที่ยวเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆ มีทั้งแบบว่ามาเป็นทัวร์มาเป็น หมู่คณะ มาเป็นครอบครัว เยอะมาก แม่สมศรียังไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่า ให้พ่อใหญ่เก็บภาพ รอบนอก จะเห็น มีเจ้าหน้าที่ แล้วก็
Are we going to go in now?
รูปปั้น ดูรูปปั้น you see statue over there.
Look fun.
รูปปั้น yeah, we call รูปปั้น กำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นอะไรที่ร้อนมากวันนี้อากาศร้อนมากพ่อใหญ่แม่สมศรีก็เก็บภาพบรรยากาศไปค่ะ เราเข้ามากันแล้วแม่สมศรีมากันแล้วนะคะ มาถึงแล้ว Here you go พอมเพ เมืองที่เราตามหากันเมืองที่ เขายังมีการปรับปรุงและบำรุงกันอยู่นะคะบำรุง เหมือนแบบว่ายังปรับปรุงบำรุงก่อสร้างกันไปเรื่อยๆ พ่อใหญ่แกจะถ่ายรูป นี่ทางเข้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ทางเข้า คนก็เยอะมาก แม่สมศรีเดินมากับพ่อใหญ่นะคะ เดินมาจากที่พัก พากันเดินมา อากาศร้อนมากพี่น้องเอ้ย เห็นทหารด้วยนะคะ ทหาร เหมือนรักษาความปลอดภัย Go read information of there what they say where we buy the ticket or
Tengo un pantalón blanco, camiseta blanca y
นี่เขาจะมี
Aquí.
ราคา
Pelo corto.
มีราคาบอก how long มีราคาบอกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ Here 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 this side darling here look like here มีราคาบอกว่ากี่บาทกี่บาท ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างใน พี่น้องเอ๋ยร้อนมาก How much?
Just telling you the different ones you can get.
Why?
Looks like you can get a card there for 3 years.
Card?
Come, yeah, come back.
Yeah. โอ้โห เพื่อนๆค่ะให้เพื่อนๆเห็นความสร้างบ้านบนภูเขา และก็ยังมีอะไรนะคะ มีความหลงเหลือให้เราเห็นอยู่ว่าที่ถูกที่ถ่านหินของภูเขาไฟ ตั้งแต่พันกว่าปีที่ผ่านมาก็ยังหลงเหลือให้คนรุ่นหลังได้ชม ตอนนี้ก็มาต่อแถวจะซื้อบัตรค่ะ ต่อแถวจะซื้อบัตรเข้าชมนะคะ
Not here, please. Yes, for the ticket, left the line. Yes, left the line for ticket, not here.
That's why it became so important. So
No, deuxième poche.
Darling, go on that side.
That's if you paid online.
เรายังไม่รู้นะคะว่า ค่าตั๋วกี่บาทอะไรยังไงพ่อใหญ่รอจ่าย <coughs> รอนานพอสมควร เหงื่อไหลใครย้อย นี่นะคะ เรามาถึงกันแล้ว เดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ